โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเทคนิคนะฮะที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็ขอแนะนำนะครับร้านเติมเงินเกมออนไลน์นะทุกคนนะ ก็คือร้านเจน้ำการค้านั่นเองครับ ซึ่งร้านนี้นะครับเขาได้จดทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็เปิดมาแล้วนะครับ เป็นระยะเวลา ห้า ปีนะทุกคนนะเออใครที่อยากจะเติมเงินเกมออนไลน์ซีลออนไลน์แล้วพวกนี้ก็ไปใช้บริการเขาได้นะครับ ซึ่งลิงก์นะครับผมก็ได้ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับทุกคน เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะทุกคนนะวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม sealm อีกแล้ววันนี้นะครับผมจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากทุกคนนะครับซึ่งเทคนิคในวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการหาบัตรสุ่มนั่นเองซึ่งบัตรสุ่มไอ้ตัวเนี้ยมันสุ่มอะไรสุ่มสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับคือตามปกติแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะต้อง drop จากมอนใช่ไหมแต่ว่าเซิร์ฟเนี้ยมันไม่ drop นะเออมันให้เราสุ่มอย่างเดียวนะวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยไปสุ่มสัตว์เลี้ยงกันนะและทีนี้นะครับเราจะได้บัตรสุ่มจากไหนบ้างนะในคลิปนี้มีคำตอบนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยอ้ออีกนิดนึงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนี่ยครับทุกคนนะโอเคจะพร้อมแล้วไปก่อนอื่นเลยนะครับอ่าบัตรสุ่มนะครับทุกคนเราเนี่ยจะได้ฟรีอยู่แล้วนะครับวันละหนึ่งใบนะอันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้เนี่ยก็ได้รู้แล้วนะครับก็คือให้เรานะครับมาดูเจ้าตัวกระต่ายตรงนี้นะนี่กดเข้าไปนะครับนี่นะครับตรงนี้มันจะฟรีนะครับวันละหนึ่งครั้งนะคือสามอย่างเนี่ยเราก็จะได้ฟรีเลยวันละครั้งแต่ว่ามีข้อแม้นะครับก็คือจะต้องดูวิดีโอนะครับตรงเนี้ยความยาวแล้วแต่มันจะแสดงให้เรานะครับก็มันนั่งดูวิดีโอสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะได้สุ่มฟรีหนึ่งใบนะครับสำหรับใครที่ไม่ฟรีนะครับอยากจะเสียเงินก็นี่เลยครับสุ่มโดยใช้ ruby นะครับซึ่ง ruby เนี่ยเราเนี่ยจะต้องเติมเงินเข้าไปหรือไม่ก็ขายของนะครับขายของในเอ่อ exchange นะครับตรงนี้นี่นะครับเราก็สามารถขายตรงนี้ได้มันจะแปลงเปลี่ยนเป็น ruby นะครับซึ่งของเนี่ยขายโคตรยากผมบอกเลยพูดตรงๆเลยครับพูดจากใจเลยครับขายยังไม่ออกเลยฮะ แต่ว่าลองไปตั้งราคาถูกๆดูก็ได้นะเผื่อมันจะออกนะครับแล้วก็ดูของที่เขาแบบนิยมใช้กันอะอย่างเช่นพวกเอ่อของที่เอาไว้ใช้อีโวสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะขายดีหน่อยเนี่ยพวกเนี้ยหรือว่าจะเป็น พวกหินม่วงนะครับหินม่วงผมมีปะวะไม่มีนะมันอยู่ในในคลังนะเอออันนี้ก็จะขายดีเช่นกันนะครับโอเคแล้วก็ลูกตาอะไรพวกเนี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูในตลาดดูนะว่าอันไหนเราพอจะหามาขายได้บ้างนะครับก็สามารถเก็บเพชรตรงนี้ไปเปิดได้นะครับต่อไปนะครับเป็นวิธีที่สองนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่เราเนี่ยจะต้องมีกิลก่อนนะครับอ่าใครที่ยังไม่มีกิลนะครับไปหากิลเข้ากันด้วยนะครับการที่เรามีกิลนะครับมันก็จะมีให้เรานะครับเช็คชื่อนะครับตรงนี้แล้วก็บริจาคนะครับซึ่งวันนี้ผมบริจาคไปแล้วนะครับสามครั้งนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ruby บริจาคนะก็ใช้แค่นี้พอนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อเนี่ยจะได้ไอ้ตรงนี้สิบมั้งบริจาคด้วยนะครับพอเราทำครบแล้วนะครับเราจะได้เหรียญตัวนี้มานะครับซึ่งพอเราได้เหรียญแล้วนะให้เรานะไปที่ร้านค้าไปที่ General นะครับแล้วก็ไปเลือกที่กิลนะนี่ผมได้ทำการสุ่มไปหมดแล้วนะของวันนี้นะครับก็จะมี costume แล้วก็ประดับนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่ง อันนี้นะครับเป็นวิธีหนึ่งนะฮะวิธีต่อไปนะครับเป็นวิธีที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับนั่นก็คือระบบ ranking นั่นเองซึ่งระบบ ranking นะครับทุกคนเราเนี่ยแค่สร้างตัวละครมานะครับแล้วก็รอนะครับรออย่างเดียวเลยรอให้ทุกคนนะครับหรือใครบางคนรอให้ใครบางคนนะครับครบ achievement ของเขานะเราก็มากดรับตรงนี้ได้แล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะจะได้สามใบนะครับตอนหนึ่งตัวละครที่เราสร้างใน ไอ ดี นะอย่างสมมุติว่าสร้างทั้งหมดห้าตัวนะครับเราก็สามารถรับตรงนี้ได้สิบห้าใบนะครับอ่าซึ่งสิบห้าใบเนี่ยเราจะต้องแยกกันนะมันก็จะเป็นตัวละสามตัวละสามนะครับจนครบห้าตัวนะครับอย่างอันเนี้ยผมกดรับไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ตัวที่ผมยังไม่ได้กดรับนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันได้จริงๆไหมอันนี้คือตัวละครหลักผมนะครับกดรับไปแล้วนะเดี๋ยวไปดูตัวรองกันอันนี้ครับเป็นตัวรองที่ผมสร้างไว้ทั้งหมดนะครับก็จะมีเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนี้นะครับก็คือผมสร้างไว้ทิ้งไว้หมดเลยนะแล้วก็รออย่างเดียวครับรอให้ใครบางคนของเราเนี่ยได้เข้าเส้นชัยนะครับเก็บ achievement ครบเราก็จะทำการมารับบัตรไปสุ่มได้แบบฟรีๆเลยนะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าไอคนที่จะได้รับ achievement เนี่ยเขาจะมาเมื่อไหร่นะแค่รออย่างเดียวครับแต่ก็สร้างติดๆเอาไว้นะมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะได้บัตรสุ่มไข่ฟรีๆนะครับอ่านี่ปึ๊บผมก็จะมาทำการชดเชยนี่ครับกดชมเชยไปให้หมดนะครับ วันเราก็จะได้ห้าร้อยตรงนี้ด้วยนะ ได้ห้ารอบนะครับ ก็ได้ประมาณ สองพันห้าร้อย อ่ะ ปึ๊บนี่ครับโคเด็ก ผมกดรับ นี่ได้มาแล้วครับเห็นไหมสามใบแล้วมีอะไรอีก มี ซี พี หรือเปล่าไม่มีนะครับ อ่ะเราก็เนี่ยไล่เช็คไปเรื่อยๆนะครับว่ามันมีตรงไหนบ้างครับเผื่อมันมีนะ อันนี้ผมรับมาเมื่อกี้นะครับอ่ะทีนี้นะผมก็จะทำการกดสุ่มนะครับซึ่งไอการสุ่มฟรีเนี่ยหนึ่ง ไอ ดี นะครับหนึ่ง ไอ ดี จะได้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับมันจะคิดรวมกันแต่ไอบัตรตัวเนี้ยมันไม่ได้คิดรวมกันนะครับโอเคทีนี้นะครับเมื่อเราได้แล้วเราก็แค่กดมานี่ แล้วก็กดสุ่มนะครับปึ้ง กดข้ามไปครับ กดเปิดอัตโนมัติไปเลยไม่ต้องสนใจอันนี้ได้สีเทาอุ้ยสีเขียวครับได้หนึ่งตัวแล้วนะสุ่มต่อครับไม่รอช้าสีส้มไหมคิดว่าสีส้มไหมโอ้สีฟ้านะครับไปแบบต่อเนื่องครับเปิดอัตโนมัติไป ได้สีม่วงครับอุ้ยอันนี้ผมไม่เคยได้ครับตัวนี้อันนี้ได้ M แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค หูบวกเยอะนะเนี่ยโอเคครับก็กดออกไปเรียบร้อยครับอันนี้เราก็สามารถสุ่มได้นะครับแต่ว่าไอ้วิธีเนี้ยมันจะได้รับก็ต่อเมื่อมีคนนะครับเก็บ achievement ตรง ranking เนี่ยครบนะซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ระบบ ranking เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นะทุกคนนะโอเค จากนั้นนะครับถ้าเราเอาตัวรองใช่ไหมแล้วเราเปิดรับเราเอาตัวรองนะครับทำการรับสัตว์เลี้ยงอะไรพวกนี้มาหมดหมดแล้วนะครับและทีนี้เราจะส่งไปให้ตัวหลักยังไงนะครับผมมีวิธีง่ายๆก็คือไปที่คลังนะครับแล้วก็ไปเลือกนี่ครับช่องเก็บข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับเราต้องทำการเปิดก่อนด้วยนะซึ่งการเปิดใช้คลังตัวนี้นะครับเราเนี่ยจะต้องใช้เพชรม่วงครับจำ ทั้งหมดนะจำนวน หนึ่งพัน เพชรนะครับ ซึ่งเราจะได้รับจากไหนเพชรม่วงนะครับ ก็คือไปที่ร้านค้านะครับ ไปที่อ่า general นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ครับ ดูวิดีโอนะครับ วันละ สิบ รอบนะครับ ซึ่ง สิบ รอบเนี่ยเราเนี่ยจะได้เพชรทั้งหมด หนึ่งพัน เพชรนะครับ เราก็สามารถเปิดคลังตรงนี้ได้แล้ว แต่ว่าการดูวิดีโอเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร cooldown นิดนึงนะครับ ก็ต้องรอกันหน่อยนะ ก็คือดูรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะแบบทิ้งไปสัก ห้า นาที สิบ นาทีแล้วก็ค่อยมาดูใหม่อย่างเงี้ยครับ อ่ะทีนี้นะครับผมก็ได้อันนั้นไปแล้วเนาะทุกคน นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ ของ cash ปึ๊บคลัง item ไม่สามารถเก็บอะไรบ้างไอ้ อันนี้นะครับผมจะทำการย้ายเข้าไปให้หมดเลยนะครับ ปึ้ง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  นี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็สามารถเอาของที่เราฟาร์มจากตัวรองเนี่ยโยนให้ตัวหลักได้โดยผ่านคลังเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นไงวิธีนี้ง่ายนะฮะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มันก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ใครบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับใครที่รู้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน trick ต่อๆไปนะครับอาจจะได้มา stream หรือไม่ได้ stream แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมเนี่ยมีงานที่จะต้องไป stream นะครับนั่นก็คือ stream Seal พี ซี นั่นเองถ้าเกิดอยากจะเล่น Seal พี ซี ก็ติดตามกันไว้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามกันละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ